แผนการพัฒนามหาวิทยาลัยดิจิทัลเป็นยังไงคะอาจารย์
แผนพัฒนามหาวิทยาลัยดิจิทัลนะครับเป็นแผนที่เราใช้สนับสนุน แผนพัฒนาการศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ฉบับที่ 13 ครับ แล้วก็เป็นแผนที่มามองหาโอกาสทางกลยุทธ์ ที่จะนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ประโยชน์ในการ เข้าสู่ ผลสัมฤทธิ์ในเชิงวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยในแผนใหญ่ แผนใหญ่เขาเนี่ยจะแบ่งเป็นอยู่ด้วยกัน 6 strategic objective นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Biopolis การทำ Medicopolis ทำตัว Digital Creative ล้านนานะครับ แม้กระทั่งในส่วนของตัวการศึกษาการพัฒนาคน ผู้เรียน รวมถึงทั้งการวิจัยการพัฒนานวัตกรรม แล้วก็ในเรื่องของการบริหารงาน ด้วย Excellent Management นะครับก็มี
อืม
6 หัวข้อด้วยกัน ทีนี้ตอนที่เราตั้งแผนเนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการ ขาดตกบกพร่อง ในแง่ที่จะ หาโอกาสที่หาตัว Catalyst หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันเร่งให้ทั้ง
อืม
6 Objective เนี่ยสามารถที่จะบรรลุผลสัมฤทธิ์ได้เร็ว ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ disruption ในส่วนหนึ่งก็คือ Digital Technology
อืม
เพราะฉะนั้นในมุมมองของเราเนี่ยนะครับก็จะต้องหาโอกาสในการสนับสนุนปัจจัยทั้ง 6 เราได้รับหน้าที่ ในการที่จะมองแผนทั้ง 6 แล้วก็อาศัยความรู้จากผู้ทรงคุณวุฒินะครับจากข้อแนะนำของหลายๆฝ่ายทั้งผู้เชี่ยวชาญนะครับรวมถึงทั้งในการสัมมนาแล้วการสะท้อนความคิดเห็นของคนที่อยู่ในประชาคมมจ.เราพบว่าเราสามารถที่สนับสนุน
อืม อืม
แผนพัฒนามหาวิทยาลัยฉบับที่ 13 นี่นะครับ
อืม
ได้ใน 6 ช่องทางด้วยกัน
อืม
เพราะว่าในแผน 13 เนี่ยนะครับปลายทางของเราเนี่ยเราต้องสร้างความยั่งยืนให้กับสังคม
อืม
โดยที่ เราหวังใจไว้ว่าเราจะสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมนี้โดยการใช้นวัตกรรม
อืม
แต่การที่ accelerate ทำให้เราสามารถสร้างนวัตกรรมได้เร็วมากยิ่งขึ้น การบริหารจัดการภายในมหาวิทยาลัยจะต้องสามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ
อืม
การกระบวนการในการสร้างคน ซึ่งคนเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ ที่มีแนวโน้มที่จะสร้างความยั่งยืนในการพัฒนาของโลกใบนี้อยู่แล้วพอทำ mindset ของคนนะครับสามารถที่จะผูกติดอยู่กับความยั่งยืนโลกนี้มีทางรอดนะครับในส่วนที่2ก็คือในเรื่องของการสร้างองค์ความรู้ครับ โดยปกติแล้วคนคนหนึ่งเนี่ยจะสร้างองค์ความรู้ก็จะมีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นกำลังหรือระยะเวลาก็ตามรวมถึงทั้งงบประมาณด้วยแต่การที่เราสามารถที่จะติดต่อกับคน ข้ามพื้นที่ ข้ามเวลาข้ามประเทศ สามารถทำให้คนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันเนี่ยมาพูดจาพูดคุยแล้วแชร์ทรัพยากรร่วมกันมันจะทำให้เกิดองค์ความรู้และนวัตกรรมได้ด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอันแรกที่หนีไม่พ้นก็คือการปรับ infrastructure ให้กับมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานของมหาวิทยาลัยทางด้านดิจิทัล ให้สามารถที่จะรองรับการพัฒนาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการขยายเครือข่ายในการที่จะทำให้คนสามารถที่จะเกาะติดอยู่กับระบบ แหล่งความรู้ต่างๆที่อยู่บนโลกแห่งคลาวด์กับระบบไฮบริดณปัจจุบันในตอนนี้นะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนของการพัฒนา มาตรฐาน ในการทำงานของระบบพื้นฐานเหล่านี้การรักษาความปลอดภัยไม่ให้มีการเกิดเข้าถึงตัวระบบโดยที่ไม่ได้รับ อนุญาตหรือเข้ามาแก้ไขข้อมูลที่อยู่ในระบบ เพราะว่าในการทำงานในยุคของแผน 13 สิ่งที่เป็น asset สิ่งที่เป็นสินทรัพย์ที่สำคัญทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทั้งในภายในมหาวิทยาลัยและภายนอกมหาวิทยาลัยคือข้อมูลครับ อันที่2เมื่อข้อมูลมีความสำคัญอย่างนี้คำถามก็คือข้อมูลมาจากไหนข้อมูลก็มาจากในกระบวนการทำงานข้อมูลก็จะมาจากการเก็บ รวบรวมข้อมูลผ่านคนแล้วก็ผ่านเครื่องจักรเครื่องกลซึ่งในปัจจุบันนี้จะมีเรื่องของ IoT และเซนเซอร์นะครับปรากฏอยู่ดาษดื่นเป็นโอกาสที่เราจะ detect เอาข้อมูลที่สำคัญเป็นสารสนเทศที่ใช้ในการบริหารสามารถปรับปรุงกระบวนการทำงานที่เดิมใช้แรงคนเดิมที่ใช้เวลาเดิมที่ใช้ทรัพยากรเยอะอาจจะมีข้อผิดพลาด ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางด้วยกันเยอะแต่การที่นำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ก็ก่อให้เกิดการลดเวลาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพสูงของงาน ทำให้กระบวนการทำงานหลังบ้านของมหาวิทยาลัยนะครับประสบผลสำเร็จได้เร็วมากยิ่งขึ้นมีแนวโน้มที่จะทำให้เราสามารถที่จะมีเวลา มีพละกำลังที่จะไป engage หรือต่อตีกับโจทย์ความยั่งยืนของสังคมได้มากขึ้น ข้อที่3ครับจะเป็นเรื่องของการปรับ ตัวแพลตฟอร์มของการเรียนการสอนซึ่งทำให้การเรียนการสอนเนี่ยสามารถที่ขยายไปเติม ความขาดของสังคม ซึ่งทำให้ segment ของคนที่มาเรียนในมหาวิทยาลัยสามารถที่ขยายมากขึ้น ไม่จำเป็นที่จะต้องจำเพาะเจาะจงไปในกลุ่มนี้ เนื่องจากข้อจำกัดของเวลา ข้อจำกัดของสถานที่ ข้อจำกัดของความรู้ที่ได้เรียนมาก่อน แต่สามารถที่จะสรรหาสื่อองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้ป้อนให้ผู้เรียนรู้สามารถเข้าถึงได้ตลอดเวลา นั่นคือการสร้าง Digital Learning Platform ตัวใหม่ให้กับมหาวิทยาลัย ซึ่งเราหวังใจไว้ว่าจะมีผลทำให้เกิดการปรับปรุงการเรียนการสอน ซึ่งเป็นรูปแบบเดิม รวมถึงทั้งการสร้างแนวธุรกิจใหม่ ที่อาจจะสร้างผลกระทบที่เป็นบวกให้กับสังคมได้มากขึ้น และรวมถึงทั้งสร้างรายได้ในการ operate ให้กับมหาวิทยาลัยในอีกส่วนหนึ่งด้วย ตัวที่ 4 ครับจะเป็นเรื่องของการทำแพลตฟอร์มในเรื่องของการวิจัย การบริการวิชาการ แล้วก็ในเรื่องของการสร้างนวัตกรรม นั่นคือการสร้างแพลตฟอร์มที่ทำให้คนสามารถทำความร่วมมือ และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการ engage และสามารถที่จะทำให้ทำงานวิชาการร่วมกัน โดยไม่จำกัดเวลาและจำกัดสถานที่ นี่คือสาเหตุที่แท้จริงของความเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยวิจัยอย่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ข้อที่ 5 หลีกหนีไปไม่ได้ครับ เพราะว่าในการกระทำงานตั้งแต่1ถึง4เนี่ยจะขาดในเรื่องของคนไม่ได้ และการที่จะตั้งต้นให้คนสามารถที่จะเห็น หรือตระหนักในความสำคัญประโยชน์ของเทคโนโลยีดิจิทัลเป็นเรื่องที่จะต้องทำเป็น step แรก เรากำลังพูดถึงการสร้างความหยั่งรู้และตระหนักในความสำคัญเทคโนโลยีหรือ digital literacy รวมถึงทั้งความสามารถทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลที่จะทำให้คนแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ บุคลากรสนับสนุน พี่น้องที่อยู่ในส่วนของกองหรือสำนักงาน ที่เขาจะใช้ความรู้พวกนี้มาปรับปรุงกระบวนงาน และทำให้กระบวนการนั้นมันสั้นลง หรือเป็นกระบวนการอัตโนมัติในที่สุด ซึ่งเจ้าหน้าที่หรือครูบาอาจารย์จะได้ย้ายตัวเองนะครับไปสร้างผลกระทบเป็น service แบบใหม่ เป็นการบริการสังคม สร้างผลกระทบแบบใหม่ให้กับองค์กรได้ในที่สุดนะครับ อันสุดท้ายก็หลีกหนีไม่พ้นไปจากในเรื่องของการสร้าง partnership นะครับ เพราะเราไม่สามารถที่จะนับศูนย์หรือนับหนึ่งเพื่อที่จะไปถึง 1 ล้านในเวลาอันสั้น กระบวนการบางอย่างอาจจะสามารถจะปรับปรุงหรือพัฒนาอย่างก้าวกระโดด แต่ต้องมีเพื่อนร่วมทาง ความหมายของเพื่อนร่วมทางหมายผมของผมก็คือการสร้าง partnership ร่วมกับคนที่มีความรู้ คนที่มีทักษะ คนที่มี asset ในทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลที่จะปรับปรุงกระบวนการทำงานร่วมกัน เชื่อมกระบวนการทำงานขององค์กรร่วมกัน แชร์ข้อมูล แชร์ประสบการณ์ แชร์ Impact และโชว์ Revenue ที่ได้จากการ ประกอบธุรกิจหรือว่ากระบวนการทำงานด้วยกันนะครับแต่ต้องไม่ลืมครับว่าการสร้าง
อืม
partnership ส่วนนี้คงไม่ใช่เฉพาะกับคน ที่เป็น elite ทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพียงอย่างเดียว
อืม
แต่ควรจะเป็นการสร้าง partnership กับคนที่ด้อยและขาดโอกาสในการเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลด้วย
อืม
เพราะนี่คือความสำคัญของการสร้างความยั่งยืน ที่คนอีกหลายส่วนไม่เฉพาะในประเทศไทย แต่อีกหลายส่วนของทุกมุมของโลกที่เขาไม่มีโอกาสที่จะหา access เข้ากลับมาในระบบดิจิทัลที่ทำให้เขาเกิดการเรียนรู้สร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมในสิ่งเหล่านี้มช.จะภูมิอกภูมิใจมากครับ ถ้าสามารถที่จะสร้างเครือข่ายเหล่านี้ แล้วจุดประกายให้เห็นว่าความรู้หรือการศึกษาสามารถที่จะพัฒนาคนโดยที่ผู้เรียนหรือผู้ที่รับบริการจากนวัตกรรมส่วนนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องปรากฏกายอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยแม้แต่น้อยแต่ปรากฏกายเชื่อมโยงผ่านทางระบบดิจิทัลที่เรามีให้
อืม ค่ะ อืม
นี่คือภาพรวมกว้างๆของตัว
อืม
ผมเรียกว่าหมากรุกทั้ง 6 ตัว
อืม
ของการเป็นมหาวิทยาลัยดิจิทัลของเชียงใหม่ครับ
ค่ะอาจารย์คิดว่าความท้าทายของมหาวิทยาลัยของเราเมื่อณจุดเนี้ยค่ะอะไรคือความท้าทายที่เราจะนำไปสู่ผลสัมฤทธิ์ได้ค่ะ
สำคัญสุดและเป็นถ้าให้ผม เดา
อืม
หรืออย่างมีเหตุผล
<chuckles>
เป็นการ guessing อย่าง intelligent อย่างเงี้ยนะครับ intelligent guessing มันเถอะ ผม คงคิดว่าเรื่องของทรัพยากรบุคคลครับเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
ถ้าบุคลากรนักศึกษา ตลอดทั้งทุกเจเนอเรชันที่มาถึงเห็นประโยชน์ ของการใช้เทคโนโลยี ไปสร้างผลกระทบที่เป็นบวกต่อสังคม ถึงแม้จะมีอุปสรรค
อืม
ถึงแม้จะมีข้อจำกัด
อืม
ผมเข้าใจว่าด้วยแรง ผลักดันการขับเคลื่อนทางด้านจิตใจของคน สามารถที่จะทะลุประเด็นอุปสรรคเหล่านั้น และนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ประโยชน์ได้
อืม
เมื่อกลุ่มของบุคลากรหรือนักศึกษาหรือผู้เรียน มองเห็นความสำคัญของเทคโนโลยีดิจิทัลจึงเกิดการพัฒนางาน และมองตัวเองในอนาคต ให้ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเหล่านี้ไปพัฒนาตัวเองได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
นั่นคือเป็นและก็ก่อให้เกิดวัฒนธรรมขององค์กรของการอยู่ร่วมกัน ที่พึ่งพากับเทคโนโลยีดิจิทัลแต่มีความกลมกล่อมของการอยู่ร่วมกันระหว่างผู้คนโดยที่มีเทคโนโลยีดิจิทัลเป็นสื่อกลางครับ
ค่ะได้ค่ะตามแผนแล้วเนี่ยในระยะเร่งด่วนหรือมีอะไรที่น่าจะเห็นผลเป็นรูปธรรมก่อนในอันดับแรกไหมคะอาจารย์
กรอบแรกสุดก็คือการมองภาพของระบบดิจิทัลทั้งมหาวิทยาลัยครับ ซึ่งมันมีกรอบคิดที่เราเรียกว่า Enterprise Architecture ซึ่งมันเป็นแนวคิดที่ทำให้เรามอง ตั้งแต่วิสัยทัศน์ของหน่วยงาน ยุทธศาสตร์ กลยุทธ์ต่างๆ มันจะสามารถถูกถอดให้มาเป็นระบบในการดำเนินงานหรือ Core Service บริการ
อืม
ที่อาศัยเทคโนโลยีดิจิทัลได้หรือไม่
อืม
และเทคโนโลยีดิจิทัลที่ใช้จะทำให้เราบรรลุวิสัยทัศน์ด้วยภารกิจหรือด้วย Core Service นั้นได้อย่างไร เป็นความท้าทายสุดๆ ในการทำ Enterprise Architecture นอกจากจะต้องพูดถึงในเรื่องของ Core Service และกระบวนการในการทำงานแล้ว ยังจะต้องพูดถึงชั้นของข้อมูลที่ทำให้กระบวนการเหล่านี้สามารถเชื่อมโยงเข้าหากัน และเป็นการแชร์ข้อมูล ข้อมูลในยุคปัจจุบันก็จะไม่ใช่เป็นตัวเลขอีกต่อไป
อืม
แต่เสมือนเป็นสินทรัพย์ที่สามารถจะใช้ในการบริหาร และเป็นสินทรัพย์ในบางกรณีในบาง item สามารถที่จะนำเอารายได้นะครับ หรือสร้าง
อืม
ผลกระทบที่เป็นบวกกับสังคมได้ด้วย ในการทำ EA ท้ายสุดก็คงจะไปพูดถึงในเรื่องของเทคโนโลยีครับ
อืม
ที่มา support ในการที่จะทำ service พวกนั้น แล้ว extract เอา Data มาใช้ประโยชน์ ซึ่งจะมีเทคโนโลยีที่จะต้องจำเป็นจะต้องมีการ monitor เทคโนโลยีนั้น ในเรื่องของ performance สมรรถนะของการดำเนินงาน รวมถึงทั้งกฎระเบียบ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของจริยธรรม การธรรมาภิบาลในการใช้ข้อมูลและการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ประกอบไปด้วยกัน
อืม
เพราะนั้นจุดแรกก็คือการมองภาพรวม และเห็นสิ่งที่เราทำณปัจจุบัน และวิเคราะห์วิสัยทัศน์ที่เราจะไปถึงของการเป็นมหาลัยดิจิทัลที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับสังคม แล้วก็หา gap และทำ roadmap ในการทำงาน ก่อให้เกิดแผนหลักและแผนรอง
อืม
ซึ่งเราเรียกว่า flagship แล้วก็ action plan ในแผน 13 แล้วก็สนับสนุนงบประมาณ มีกลไกในการสนับสนุนงบประมาณ ให้ส่วนงานสามารถที่ทำงานร่วมกันลดการลงทุนที่ซ้ำซ้อน
อืม
และก็มีการแชร์ทรัพยากรทำให้เกิดการประหยัด และเร่งเข้าสู่ความยั่งยืนได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะหมายถึงว่าเราต้องปรับในเรื่องของ mindset หรือว่า growth mindset ของเรา
ใช่ครับและมีกรอบ
ก่อน อืม
ครับกรอบคิด ที่ดึงเอากระบวนการทำงานกับเทคโนโลยีดิจิทัลมาสมาร์ทกัน
อืม
ซึ่งเรียกว่าเป็นEnterprise Architecture หรือ Enterprise Blueprint ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์คิดว่าในส่วนของนักศึกษาจะได้ประโยชน์อะไรกับการทำแผนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่บ้างคะ
เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นสิ่งที่ทำให้ generation เดิมเนี่ยได้กลับมามองวิธีในการที่พัฒนาคน หลักสูตรของเราเนี่ยตามบริบทของปรัชญาในการศึกษา และในบริบทของการปฏิบัติเดิมเนี่ยเราเรียนเป็นหลักสูตรครับ
อืม
ซึ่งในการเรียนเป็นหลักสูตรเนี่ยเราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่านักศึกษาคนนี้หรือคนนั้นจะได้งานอะไรในตำแหน่งไหนที่อุตสาหกรรมใด
อืม
เพียงแต่แบ่งหลักสูตรพวกนี้ออกเป็นจำพวก
อืม
ตามคณะตามสาขา และก็หวังใจไว้ว่าทุกๆ 4 ปีหรือทุกๆวงรอบของการปรับปรุงหลักสูตร เราจะได้ input จากผู้ใช้บัณฑิตกลับเข้ามาในการปรับปรุงหลักสูตร เมื่อนักศึกษาได้มาศึกษาตามหลักสูตรตามกระบวนวิชาเหล่านั้น น่าจะตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บัณฑิตในอีก 4 ปีข้างหน้า
อืม
แต่ณปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัล เอื้อให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งรออีก
อืม
4 ปีครับ
อืม
กลไกความรู้ที่เราเก็บไว้ใน archive ที่มีอยู่ดาษดื่นทั่วไป ไม่ได้มีเฉพาะอยู่ในมหาวิทยาลัยอยู่ในห้องสมุด แต่อยู่บนโลกเสมือน
อืม
อยู่บนคลาวด์ที่แต่ละคนสามารถที่จะ access ได้ ความท้าทายที่สำคัญที่จะทำให้นักศึกษาได้รับอานิสงส์อันนี้คือการจัดระบบและการพิสูจน์ว่าการที่นักศึกษาเข้าไปศึกษาด้วยตัวเอง
อืม
สามารถจะมีขีดสมรรถนะที่เพิ่มขึ้น และสามารถที่จะผมจะเรียกว่าไปเตะตาผู้ใช้บัณฑิต
อืม
ได้ตั้งแต่หลังจากเรียน item นั้นเสร็จ
อืม
ไม่จำเป็นที่จะต้องรอ 4 ปี นี่คืออานิสงส์ของการทำ Digital Transformation แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอาศัยเวลา
อืม
และอาศัยการปรับระบบให้สามารถ tune up จนเชื่อมั่นได้ว่าระบบนี้มันสามารถที่จะทำซ้ำกับนักศึกษากับองค์ความรู้ใดก็ได้ และจะสร้างผลกระทบให้กับทั้งองค์กรที่รับนักศึกษาไปทำงาน
อืม
แล้วให้ประโยชน์กับสังคมจริงๆในที่สุด เพราะนั้นกระบวนการการเรียนรู้ของนักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้อย่างไม่มีจำกัด ไม่จำกัดเวลา ไม่จำกัดขอบเขต ไม่จำกัดสาขาวิชา นี่คือน่าจะเป็นประโยชน์ที่โดยตรงสำหรับนักศึกษาครับ แต่เป็นความท้าทายของพวกเราต่างหากที่เป็นผู้บริหารการศึกษา
อืม
ว่าจะทำระบบนั้น ให้เกิดขึ้นในเร็ววันได้ยังไง
นอกจากมช.แล้วนอกจากนักศึกษาแล้วนะคะสังคมมช.ข้างนอกค่ะได้ประโยชน์อะไรกับแผนของเราไหมคะอาจารย์
กลยุทธ์แผนทางด้านดิจิทัลครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่แรก มันเป็นแผนที่เราใช้ support ตัวแผน พัฒนามาการศึกษาฉบับที่ 3 ของมหาลัย จะดูแยกเฉพาะแผนดิจิทัลคงเป็นไปไม่ได้นะครับ
อืม
ต้องดูกรอบใหญ่ ซึ่งกรอบใหญ่ของแผนพัฒนาการศึกษามหาลัย อยู่ที่การสรรสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมอยู่แล้ว
อืม
ผ่านตามการพัฒนาผู้เรียน ซึ่งผู้เรียนอาจจะขยาย segment ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นนักเรียนม.6 ปริญญาตรีปริญญาโทอีกต่อไป
อืม
แต่เป็นนักศึกษาผู้เรียนที่มีช่วงอายุ ได้หลากหลายภาษาด้วยซ้ำ แล้วสามารถที่จะสร้างความยั่งยืนด้วยความรู้โดยการ install ความรู้ให้กับเขาด้วย นวัตกรรมที่เขาจะมาเรียนรู้มหาลัยและก็เครือข่ายในการสร้างความร่วมมือระหว่างกันระหว่างนักศึกษาร่วมกันระหว่างศิษย์เก่าระหว่างคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยและตัวนักศึกษาเองการเรียนรู้จะไม่รู้จัก จบจากสิ้นครับแล้วจะทำให้สังคมเนี่ยนำพาความยั่งยืนมาได้รวดเร็วมากขึ้นถ้าอาศัยตัวเทคโนโลยีดิจิทัลเพราะฉะนั้นตัวแผน 13 เนี่ยจึงเป็นกลจักรสำคัญที่จะบอกถึงผลกระทบ ที่เราจะสรรสร้าง ให้กับสังคมได้ในที่สุดครับ
ค่ะโอเคค่ะ